<laughs> น้องคนดี รู้ได้ไงคะ ว่าพี่เกดจะรังแก พี่เกดก็แค่จะจูบ จบประโยค ปากและจมูกเรียวรั้น กดลงหนักๆที่พวงแก้มใสด้านซ้าย ที่ตอนนี้เห่อร้อนจนกลายเป็นสีแดงระเรื่อ ราวกับลูกแอปเปิลสุกก็ไม่ปาน พี่เกดถลึงตามองอีกคนเขียวปัด พลางยกมือขึ้นกุมที่แก้มตัวเองตรงที่โดนอีกคนจุ๊บเมื่อครู่นี้ จูบเมื่อครู่เป็นแค่จูบให้รางวัลที่ช่วยไดผมและทาโลชั่นให้พี่เกด และจูบนี้เป็นจูบที่พี่เกด ให้คนที่พี่เกดรักมากที่สุดในสามโลก พูดจบกิษณีก็จูบอีก คราวนี้ไม่ได้จูบที่แก้ม แต่ปากบางรูปกระจับสวยได้รูป กดลงบนเรียวปากอิ่มของคนตรงหน้าแทน คนดียังไม่หายขุ่นเคืองใจด้วยซ้ำ เธอกลับถูกจู่โจมอีกรอบ ยังไม่ทันได้ตั้งตัว เป็นเหตุให้เจ้าหล่อนยืนตัวแข็งทื่อ เม้มปากจนแน่นสนิท และเบี่ยงหน้าหนีเป็นพลวัน ด้วยไม่อยากเปิดโอกาสให้ตัวเองเผลอไผลไปมากกว่านี้ เกษณีพยายามแทรกลิ้น เข้าไปข้างในโพรงปากชื้น โดยใช้มือแนบประคองหน้าหวานใสเอาไว้มั่น เพื่อให้สาวน้อยตรงหน้าหลบเลี่ยงไปไหนไม่ได้ ส่วนปากเพิ่มแรงบดคลึงและดูบเม้ม ไม่นานเรียวปากอิ่มก็เผยอเพื่อร้องห้ามปราม แต่นั่นเท่ากับเป็นการเปิดโอกาสให้ลิ้นเรียว แทรกเข้าไปในโพรงปากนุ่มชื้น พร้อมกับที่เรียวลิ้น ถูกเกี่ยวโรมเรียดูดดึงกระชับเอาความหอมหวานอย่างดูดดื่ม เพิ่มความเร่าร้อนอยู่ในที ปากดูดจูบ แต่ความเสียวซ่านรันจวนกลับก่อตัวขึ้นอย่างรุนแรงในช่องท้องสาว และแพร่ลามแทรกซึมไปในผิวเลือด ทั่วกายสาว คนดีพยายามข่มกลั้น ความรู้สึกที่จะไม่เคลิบเคลิ้มไปกับจูบพิศวาสนั้นจนสุดความสามารถ แต่ทว่าความพยายามของเธอกลับสูญเปล่าไปโดยสิ้นเชิง เพราะตอนนี้คนพี่ไม่ได้แค่จูบ แต่ยังเบียดเนื้อตัวเปลือยเปล่าของเจ้าหล่อน พร้อมกับสายเสียดอกนุ่มๆเข้าหา อกนุ่มหยุ่นของเธอ ซ้ำศูนย์รวมของความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวล ตรงใต้หน้าท้อง ก็ถูกเล่นงานด้วยเนื้อนุ่มๆได้อย่างน่าใจหาย สติสัมปชัญญะของคนดีขาดเป็นห่วงๆร่างบางสั่นระริกและเริ่มพ่ายแพ้ต่อความรู้สึกซ่านสยิวอย่างรุนแรงจนมีเสียงคางหวานดังแผ่วๆอยู่ในลำคอ ปากบางเผยอรับจูบอย่างดูดดื่มนั้นด้วยความรู้สึกรันจวนใจยิ่งความหลงไหลในรสเสน่หาเล่นงานจนคนดีเผลอไผล สมองเริ่มประมวลผลแต่การกระทำของคนพี่ทำให้เธอชักคิดอะไรไม่ออก และประมวลผลในความรู้สึกได้ช้าลง เกษณีเริ่มจูบหนักกว่าเดิมเหมือนคนที่ได้ใจมือข้างหนึ่งลาดจากสองแก้มไปสอดประคองไว้ที่ท้ายทอยเพื่อรับแรงบดคลึงที่กดลงไปอย่างต่อเนื่อง อีกมือเลื่อนลงต่ำ ผ่านสีข้างของเอวคอดเกี่ยว แนวสะโพก ไปตามชายเสื้อเชิ้ตตัวบาง เพื่อจะลดลงไปสัมผัสกับเนื้อแท้ ใต้ร่มผ้า ที่เธอเคยสัมผัสด้วยปากและมือมาแล้วทั่วทุกอนูกายมาหลายครั้งต่อหลายครั้ง เกษณีรู้ดีว่ามันแสนละมุนและให้ความรู้สึกวิเศษมากมายสักแค่ไหน ทว่าจู่ๆ ก็มีเสียงระฆังดังขึ้นช่วยชีวิต และคนที่กำลังสั่นเทิม ไปด้วยแรงสวาทที่ก่อเกิดอยู่ในขณะนี้ แต่เป็นการขัดจังหวะสุดๆของอีกคนจนรู้สึกหงุดหงิดในเสียงนั้น เสียงดังของโทรศัพท์ดังขึ้นเรื่อยๆทำให้คนดีได้สติ หยุดจูบตอบคนพี่กลับไป และเริ่มผลักไส ร่างบางเปลือยเปล่าให้ออกห่าง พร้อมสะบัดหน้าหนีครั้งเสียงหวานเอ่ยออกมาหอบๆเมื่อเลี้ยวปากหลุดออกมาจากปากบางที่ประกบกันอยู่นานหลายนาทีก่อนหน้านี้เกษณีสบถออกมาคำหนึ่งอย่างรู้สึกโมโหขึ้นมานิดๆแถมฉุนเฉียวที่โทรศัพท์แผดเสียงเรียกออกมาอย่างต่อเนื่อง ช่างเถอะนะคะน้องคนดี เราต่อกันเถอะนะคะนะนะนะ พี่เกดน่ะปล่อยค่ะปล่อยคนดีได้แล้วคนดีจะไปรับโทรศัพท์ ปล่อยสิคะปล่อยคนดีเดี๋ยวนี้เลย เธอเอ่ยปฏิเสธเสียงแข็งเพราะตอนนี้ คนถูกอ้อนเริ่มได้สติกลับมาเต็มแล้ว คราวนี้เธอจะไม่ใจอ่อนและเผลอไผลไปกับอีกคนเป็นอันขาด งั้นก็ไปด้วยกันค่ะ เกษณีผะห่างจากร่างบางก็จริงแต่ก็ฉวยเอาข้อมือเล็กให้เดินตามไปที่โซฟาด้วยกันก่อนจะก้มลงหยิบโทรศัพท์จากกระเป๋า ของคนที่เอาแต่ทำหน้ามุ่ยส่งให้ คนดียังไม่รับสายในตอนแรก รอจนโทรศัพท์ดับเสียงลง และเรียกเข้ามาอีกครั้งในขณะที่คนที่ส่งโทรศัพท์ให้หย่อนตัวลงนั่งบนโซฟาและไม่ลืมที่จะเกี่ยวเอวคอดเกี่ยวให้ลงนั่งบนตัก ของเธออย่างคล่องตัว พี่เกดปล่อยค่ะ ปรามคนพี่ออกไปพร้อมดิ้นคลุกคลักอยู่บนตักนุ่ม จะรับโทรศัพท์ดีๆหรือจะให้พี่เกด จูบอีกรอบคะ ดวงตาคู่งาม จ้องอีกคนตาเขม็งพร้อมกันนั้น ก็กดปลายคางลงที่ไหล่บางอย่างถือสิทธิ์ พี่เกดน่ะ รับก็ได้ค่ะ บุตรโทรศัพท์มาหลายรอบ คงรอคนดีนานแล้ว ฝากไว้ก่อนเถอะนะคะเดี๋ยวคนดีเอาคืนบ้างพี่เกดต้องมีหนาวเป็นแน่ คูอีกคนออกไปพร้อมๆกับ กดรับโทรศัพท์ของเพื่อนสาว ฮัลโหลบุตร รอแป๊บนะกำลังจะออกเดินทางน่ะ พี่เกดจะไปส่ง นี่ ก็หิวข้าวแล้วล่ะ พี่เกดโน่นนี่นั่นตลอดก็เลยทำให้ออกช้านะแก ฮะ อะไรนะ บุตรว่าไงนะ ค่ะ ค่ะ คุณแม่กับคุณพ่อมาเหรอ มาได้ไง แล้วทำไมไม่โทรศัพท์บอกคนดีก่อน โอ้ยบุตร ประวิงเวลาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปคงไม่เกินชั่วโมงหรอก อืม อืม ขอบคุณนะเพื่อนรักไว้เจอกัน บาย พี่เกดเร็วเลยค่ะ ให้ไวคุณพ่อกับคุณแม่ของคนดีมาหาที่สำนักงานเกษตรอำเภอ ไม่รู้มีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่า คิ้วงามขมวดมุ่นเข้าหากันจนเป็นปมโลหะ ด้วยคนดี เธอไม่คาดคิดมาก่อนว่าบุพการีของเธอจะมาเยี่ยมถึงที่สำนักงาน โดยที่เธอไม่ได้ตั้งตัว น้องคนดีจ๋าอย่าคิดอะไรมากเลยนะคะ พวกท่านก็คงแค่มาเยี่ยมน้องคนดีก็เท่านั้น และพี่เกดคิดว่าจะเป็นการดีเสียอีกที่พี่เกดจะได้ขออนุญาตคบหาดูใจกับน้องคนดีในครั้งนี้เสียเลย พี่เกดรอโอกาสนี้มานานแล้ว พี่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้พวกท่านเห็นใจและเข้าใจในความรักของเรา อ้อมกอดแสนอบอุ่น กระชับ ร่างบางเอาไว้แนบอกมากกว่าเดิม เพื่อส่งถ่ายความรู้สึกทั้งหมดในหัวใจให้คนบนตักได้รู้สึก ค่ะพี่เกด คนดีก็ไม่อยากปิดบังพวกท่านหรอกนะคะ แต่คนดีก็กังวลเหลือเกินว่าพวกท่านจะไม่เข้าใจและหาทางกีดกันพวกเราอีกครั้ง ดวงตาคู่งามเศร้าสลดลงนิดๆเมื่อคิดถึงอดีตที่เคยเศร้าหม่นได้กลับย้อนกลับมาอีกครั้ง ถ้าเกิดจำต้องไม่มีใครคนนี้ คนที่ประคองเธออยู่เข้ามาในชีวิตหัวใจดวงน้อยของเธอ คงพบพานกับความแห้งเหี่ยวอีกครั้งเป็นแน่ คนดีเธอรับรู้ได้หัวใจว่า ความแตกหักร่องรอยเปราะบางสุดท้ายก็พังทลายในความรู้สึกที่เคยก่อเกิด เคยมองหาความรักจากใครสักคน แล้วคาดหวังว่าความรักนั้นจะเป็นของเธอตลอดไป เธอคิดว่าใช่แล้วแต่เธอก็พบว่ามันไม่ใช่คิดว่าเดินมาถูกทาง แต่ก็มีเหตุให้ต้องห่าง และหลงทางออกไป ออกไปทุกทีจนกลายเป็นคนอื่นโดยที่ไม่ได้ทำอะไร ค่อยๆหายไปจากความคิดของกันและกัน แต่แล้วความรักของเธอก็ได้มาบรรจบกันอีกครั้ง แปลก ที่แม้นอีกคนจะเคยทำให้เธอหัวใจแตกสลาย แต่คนดีเธอก็กลับรู้สึกว่าหัวใจของเธอและอีกคนยังเป็นเหมือนเดิม เป็นดวงเดิมในวันนั้น มันคือความรู้สึกรักที่เธอเฝ้าคอยตามหามาตลอดชีวิต เพราะเธอเฝ้ามองหา เธอจึงมองเห็นในสิ่งที่มีค่ากับเธอจริงๆ คนที่เธอรับรู้แล้วว่า ความจริงแล้ว ความทุกข์เกิดขึ้นไม่นาน ในความเป็นจริง เรากลับใช้มันซ้ำๆในความคิด และในความรู้สึกของเราเองต่างหาก และคิดว่าครั้งนี้อาจไม่ต่างจากครั้งที่แล้วมา เอ้า กลับมาแล้วเหรอคะลูก มามามา แม่ทำกับข้าวไว้รอตั้งหลายอย่างแน่ ลูกบุตรรอลูกหิวจนตาลายแล้วมั้ง บังออนกวีกวาดจับข้อมือของลูกรัก ให้เดินตามเข้าบ้าน หลังจากรับไหว้ลูกสาวเรียบร้อยแล้ว ค่ะ แม่ เออ คนดีก้าวยาวๆเดินตามบุปการีอย่างว่าง่าย หย่อนตัวลงนั่งข้างๆเพื่อนรัก อย่างขอไปที สวัสดีค่ะคุณพ่อ มาได้ไงคะ ไม่เห็นโทรศัพท์มาบอกคนดีก่อนเลยว่าจะมา <laughs> ก็แม่เขานั่นแหละ คิดถึงหนู เห็นไม่กลับบ้านเป็นเดือนแล้ว ก็เลยคิดถึงลูกนะสิ พ่อเลยจำต้องพาคุณเธอให้มาหาลูกนี่แหละ รอยยิ้มกรุ้มกริ่มกระจายอยู่เต็มหน้าเมื่อคิดถึงพฤติกรรมของคู่ชีวิต ที่ห่างจากลูกสาวมาก ถึงแม้นลูกรักจะโตเป็นผู้ใหญ่มีการงานเลี้ยงชีพและสามารถดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี แต่หัวอกของความเป็นพ่อเป็นแม่ ก็ไม่วายที่จะเป็นห่วงอยู่วันยังค่ำค่ะ คุณพ่อคุณแม่ พอดีเลยค่ะ หนูมีคนที่อยากจะแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่รู้จักนะคะ พี่เขาคงกำลังมาหลังจากไปเก็บรถไว้ที่โรงเก็บรถนะคะ สิ้นคำ ลำขายาวๆของใครอีกคน ก็ก้าวเข้ามาในตัวบ้าน เป็นเหตุให้คนที่ กำลังพูดจ้าอยู่ หันไปมองคนมาใหม่พร้อมๆกัน พี่เกดค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คนที่ถูกแนะนำพนมมือขึ้นไหว้อย่างรู้งาน เอ๊ะ ลูกแม่ อย่าบอกนะว่า หนูเกดคนเดียวกันกับ คนที่แม่เคยรู้จักเมื่อ7 ปีที่แล้วโน่น คิ้วงามยกขึ้นจนเกือบจะหลดปลายผม จ้องมองคนตรงหน้าตาไม่กระพริบ ใช่ค่ะคุณแม่ นี่พี่เกดค่ะ คนที่คุณพ่อคุณแม่เคยรู้จัก คนดีลุกขึ้นเดินไปเกาะ แขนคนที่ยืนอยู่ รั้งให้คนที่ถูกแนะนำเดินตามเธอมาหย่อนตัวลงนั่งข้างๆ พอดีพี่เกดทำไร่ที่อำเภอนี้ ชื่อว่าไร่ตะวันรัก บุตรและคนดีได้พาเกษตรกรไปศึกษาดูงานอยู่หลายครั้ง วันนี้พี่เกดว่าง ก็เลยขับรถมาส่งคนดีค่ะแม่ เอาไว้ก่อน มา เรามาทานข้าวกันก่อนเถอะ ดูสิ คุณจอยกับลูกบุตรรอนานแล้ว คงหิวจนตาลายแล้วล่ะ มาหนูเกดมาทานข้าวไปด้วยกัน คนดีลูกตักข้าวให้พี่เกดเขาด้วย อนันทชัยพเยอะพเยอใบหน้าขึ้นลงส่งให้ลูกสาว หลังจากทุกคนได้นั่งประจำที่เพื่อรับประทานอาหารมื้อค่ำ บุษดีมองสบตากับเพื่อนรักอยู่บ่อยครั้ง เพื่อหวังสื่อถ่ายกำลังใจ ที่มีอยู่อย่างล้นเปี่ยมให้เพื่อนรักได้รับรู้ และบุษดีเธอก็สัมผัสได้ว่าเพื่อนสาวเข้มแข็งขึ้นมากกว่าเมื่อครั้งอดีตสังเกตได้จากเพื่อนรักชวนมารดาพูดคุยอย่างเป็นกันเองโดยไม่เก้อเขิน ที่มีคนของหัวใจร่วมโต๊ะอยู่ด้วย แถม ก็มีอยู่หลายครั้งที่ขอความคิดเห็นจากหญิงคนรักให้อธิบายในสิ่งที่เจ้าหล่อน หวังสื่อ จะเป็นการดีมากแค่ไหน ถ้าครอบครัวของเพื่อนรักรับและยอมรับในความรักครั้งนี้ของเพื่อนสาว ครอบครัวเล็กๆครอบครัวนี้คงจะมีความสุขเป็นแน่แต่ถ้าเกิดไม่เป็นไปอย่างที่เธอคิดบุษดีคิดไม่ออกเลยว่าเพื่อนรักของเธอจะประสบกับอะไรอีกบ้าง สาธุสาธุสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในสากลโลกขอให้เพื่อนรัก ไม่ต้องกลับไปเข้ารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลเหมือนเมื่อครั้งอดีตเลย คิดถึงตรงนี้แล้วบุษดีหนาวเยือกเข้าไปในหัวใจ จนต้องจับมือคนที่นั่งอยู่ข้างกุมเอาไว้มั่น